สวัสดีค่ะ ดิฉันครูสยามนนิติพงษ์สุวรรณ เป็นครูของแผนกวิชาสัตวศาสตร์ เป็นผู้รับผิดชอบโครงการร้านยัมมี่ยัมมี่ เป็นจุดจำหน่ายสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์นม ผลิต ผลผลิตทางการเกษตร ที่ผลิตจากภายในวิทยาลัย แล้วก็ แปรรูปแล้วก็เป็นจุดจำหน่ายของนักเรียนนักศึกษาที่จะหารายได้ระหว่างเรียน เชิญเข้าไปรับชมด้านในก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชญณี แซ่เถาค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตนวล แสนชัยรัตน์ค่ะ
เป็นนักศึกษาของแผนกวิชาสัตวศาสตร์ ในการ เรียนวิชาผลิตภัณฑ์นม นักศึกษาจะต้องมีผลิตภัณฑ์หนึ่งที่จะต้องเรียนรู้ก็คือการทำไอศครีม เราใช้นมสดจากฟาร์มโคนมของวิทยาลัยมาเป็นส่วนผสมในการทำไอศครีม นักศึกษาผลิตไอศครีมนะคะ เราจำหน่ายไอศครีม ถ้าเป็นไอศครีมโคนเนี่ยเราจะจำหน่ายที่โคนละสิบบาท แต่ถ้าเป็นแก้วเราจะจำหน่ายแก้วละยี่สิบบาท นักศึกษาจะได้เรียนรู้เป็นการทำธุรกิจ นอกนอกจากนี้แล้วนักศึกษาก็สามารถที่จะทำผลิตเบเกอรี่ ที่ใช้ไข่ใช้นมนะคะใช้ครีมนมของวิทยาลัย มีการใช้โปรแกรมการจำหน่ายสินค้า การจัดทำบัญชี การคำนวณผลกำไรด้วยโปรแกรมสำเร็จรูปที่นักศึกษาแผนก ธุรกิจเกษตร จัดทำขึ้นเป็นโครงการ ในระดับปวส เป็นโปรแกรมที่เขียนลงบน Access นะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะประมวลผลการทำงาน ประมวลผลการทดลองใช้ทำออกมาเป็นวิจัยเพื่อที่จะทำเป็นโครงการจบ ในระดับปวส ของเขานะคะ ในระดับปวช และปวส เรามีครูชาวต่างประเทศ ซึ่งเข้ามาสอนวิชาภาษาอังกฤษ แล้วก็ส่วนในระดับปวชเนี่ย เป็น Mini English Program แผนกวิชาสัตวศาสตร์นะคะ สาขาวิชา เกษตรศาสตร์ สาขางานสัตวศาสตร์ เป็น Mini English Program ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งระดับปวชหนึ่ง สอง สาม ส่วนปวส ก็จะเรียนภาษาอังกฤษ กับ ครูชาวต่างประเทศชาติโดยตรง ในขณะที่ฝึกปฏิบัติงาน ในขณะที่มีการจัดทำเบเกอรี่ พอดีครูเขามีความสันทัดทางด้านการทำเบเกอรี่ด้วยนะคะก็เขาก็จะมาสอนแล้วก็มีการ สื่อสารกันเป็นภาษาอังกฤษนะคะตลอดเวลาของการจัดการเรียนรู้ในในใน ในแต่ละคาบเรียนนะคะ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐวุฒิเจ็บสากลนะครับกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่สองครับ
แผนกวิชา
สัตวศาสตร์ครับ
ทำโครงการอะไรคะ
เป็นโครงการขายไก่ปิ้งสมุนไพรนะครับ เป็นโครงการที่ เกี่ยวกับวิชาการเลี้ยงสัตว์ปีกครับ เราก็จะเอาไก่มาแปรรูปมาขายนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุริดาคาฟูนะคะกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นปวชสองสาขาสัตวศาสตร์ค่ะ
จำหน่ายอะไรคะ
อันนี้เป็น อาหารเพื่อสุขภาพค่ะ
มีอะไรบ้าง
จะมีพวกลูกชิ้น นะคะ แล้วก็จะมีพวกไก่ที่จะทำเป็นหม่าล่าค่ะ แล้วก็จะมีเป็นน้ำปั่นนะคะ จะเป็นแบบปั่นหรือจะเป็นแบบโซดาก็ได้
เนี่ยค่ะ ผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์ก็ ถ้าเป็นถ้าเป็นไก่เป็นหมูก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ ผลิตขึ้นมาจากฟาร์มของวิทยาลัยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศิวาพรเดชภูเขียว เรียนอยู่ชั้น ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่หนึ่งสาขาสัตวศาสตร์ค่ะ จะเป็นส้มตำเกษตรปลอดภัยค่ะ ซึ่งวัตถุดิบส่วนใหญ่นะคะ จะซื้อมาจากวิทยาลัยค่ะ อย่างเช่นถั่ว
ถั่วฝักยาว
ใช่ค่ะ แล้วก็มะนาว แล้วก็จะมีพริกค่ะ ที่ผลิตเพื่อแบบหารายได้ระหว่างเรียนค่ะ ปลูกผักขายค่ะ
อย่างเช่น ถั่วฝักยาวปกติเนี่ยถ้าซื้อมาจากตลาดข้างนอกนะคะ เขาจะใช้ยาฆ่าแมลงสูงมากแต่ของวิทยาลัยเองนะคะนักศึกษาที่ทำเขาไม่ใช้ สารเคมีที่มาจากเป็นเป็นสารพิษเลยนะคะเขาจะใช้พวกน้ำส้มควันไม้เพื่อป้องกันแมลงศัตรูพืช เพราะฉะนั้นเวลาทานส้มตำเกษตรปลอดภัยของ ศิวพรเนี่ยก็จะ สนิทปากมีรสชาติอร่อยเขามีเขามีความสามารถพิเศษในการทำส้มตำได้อร่อยมากค่ะ ก็ส้มตำก็มะละกอก็ใช้ของในวิทยาลัยพริกขี้หนูก็ใช้ของวิทยาลัยนักผลิตภายในวิทยาลัยปลอดภัยทั้งหมดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวที่คำพรแก้วกล้านะคะกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่หนึ่งสาขาสัตวศาสตร์ค่ะ
มองกล้อง ขายอะไรคะ
เป็นข้าวไข่เจียวสมุนไพร
มีอะไรบ้างคะที่เป็นสมุนไพร
ก็จะเป็นพริกสดแล้วก็ผักต่างๆ
ผักนี่เป็นผักในผลิตโดย แผนกพืชศาสตร์ภายในวิทยาลัยหรือเปล่าคะ
ค่ะใช่แล้วก็จะมีไข่ไก่ของทางวิทยาลัยด้วย
เสร็จแล้วก็จะเก็บไข่ทุกๆวันซึ่งเป็นไข่สดเนี่ยมาทำไข่เจียวขายในตอนเช้านะคะอาหารรสชาติดีปลอดภัยเป็นจุดจำหน่ายร้านยัมมี่ยัมมี่เป็นจุดจำหน่าย ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะคะแล้วนักศึกษาเป็นคน ดำเนินการเองทั้งหมดต้น ต้นทุนกำไรค่ะเขาเขาเป็นคน ทำบัญชีเองนะคะแล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรก็จะคืนให้กับวิไลเพื่อเป็นค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็นอกนั้นเขาเขาจะทำรายงานสรุปแล้วก็ เก็บกำไรนั้นเป็นรายได้ระหว่างเรียนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ